ย้อนกลับไปในยุค แปดสิบ นักเขียนการ์ตูนชื่อดังอย่างโทริยาม่า อากิระ ได้สร้างสรรค์ผลงานที่มีชื่อเสียงอย่าง Dr.Slump กับหนูน้อย Arale ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก จนได้มีการนำมาสร้างเป็นการ์ตูนฉายทางโทรทัศน์ และเผยแพร่ไปทั่วเอเชียในเวลาต่อมา เรื่องราวเกิดขึ้นในหมู่บ้านเพนกวิน ถ้าพร้อมจะพบกับความป่วน มัน ห่า ในรูปแบบของหนูน้อย Arale แล้ว ก็ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันได้เลย
ดีจ้า Arale หุ่นแอนดรอยเด็กผู้หญิง มีพละกำลังมหาศาล วิ่งเร็ว มีจิตใจดี ชอบเล่นสนุกจนเป็นเรื่อง โอ้ยโยโย มาเล่นกันเถอะ สู้เขาด็อกเตอร์
นักประดิษฐ์อัจฉริยะจอมลามกนามว่าเซมเบ้
เฮ้ย เฮ้ย สงสัยเมื่อคืนจะดึกไปหน่อย แต่พอคิดถึงสาวๆที่คาราโอเกะเมื่อคืนแล้ว <laughs> ให้ชีวิตนี้ไม่ต้องนอนเลยยังได้เลย <laughs>
Gacchan เด็กชายมีปีกบินได้ เกิดจากไข่ที่ Arale เก็บมาจากโลกไดโนเสาร์ กินได้ทุกอย่างยกเว้นของที่ทำจากยาง
มิโดริ ครูประจำชั้นของ Arale สวย เซ็กซี่ นิสัยดี มีเสน่ห์ จนเซมเบ้หลงรัก
<laughs> ด็อกเตอร์มาชิริโตะชอบชิงดีชิงเด่น สร้างหุ่นยนต์แข่งกับเซมเบ้ ชอบส่งหุ่นคาราเมลแมนมาป่วนเซมเบ้ แต่ก็ถูก Arale จัดการเรียบ
ซูเปอร์แมน เป็นนักข่าวที่ชอบแปลงร่างอยู่ในตู้โทรศัพท์โดยการกินบ๊วยเค็ม แล้วเป็นซูเปอร์แมนปากจูซูเปอร์แมนบินไม่ได้ เลยต้องอาศัยไถสเก็ตบอร์ดเอา ใช้ระเบิดเป็นอาวุธ ไม่เคยช่วยใครได้ แล้วมักจะเจ็บตัวอยู่เป็นประจำ
<laughs> ในที่สุดเราก็มียานอวกาศสักที ท่านนิโคจังครับ มันจะบินไหวเหรอครับ เจ้าบ้า ก็เมื่อคืนนี้เราก็ลองบินดูแล้วไง วันนี้ละเราจะบินกลับดาวบ้านเกิดกันสักที ถ้าถึงบ้านเมื่อไหร่แล้วก็ <laughs>
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวความป่วนปนฮาของ Arale และชาวหมู่บ้านเพนกวิน ยังคงเดินทางสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ อย่างไม่เคยหยุดนิ่ง ในวันนี้การรอคอยอันแสนยาวนานได้สิ้นสุดลง เมื่อ Dr.Slump กับหนูน้อย Arale มาในรูปแบบดิจิตอลคอนเทนต์เต็มรูปแบบครั้งแรกในเมืองไทย ด้วยความร่วมมือของบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือ DTAC และบริษัท Imagination จำกัดในกิจกรรม
แฮปปี้ดีดากับ Arale
และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือ DTAC และบริษัท Imagination จำกัด ได้จัดกิจกรรม Happy ดี๊ด๊ากับ Arale ที่บริเวณลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง เซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์ พระรามเก้า โดยมีแขกรับเชิญชื่อดังมากมาย มาร่วมงาน อาทิ น้องอันดากุลธิรา กุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ และที่ขาดไม่ได้คือ น้าต่อยเซมเบ้ ที่มาเติมสีสันความสนุก และชิงของรางวัลรวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท และในวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ได้มีพิธีการจับรางวัลขึ้น ที่อาคารซอฟต์แวร์พาร์ค ซึ่งมีผู้ที่เข้ามาร่วมสนุก และตอบคำถามชิงรางวัลมากมาย และในวันนี้เราก็ได้ผู้โชคดีที่ได้รับรถยนต์ Mitsuoka และรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทเรียบร้อยแล้วครับ อย่ารอช้าเรามาพบกับผู้โชคดีที่ได้รับของรางวัลกันเลยครับ
来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 。
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลดีจ้า โอ้ยโยอ่ะตอนนี้นะคะก่อนอื่นก็บอกว่าเราอยู่ในกิจกรรมนะคะพิธีการมอบรางวัลกิจกรรมแฮปปี้ดีดากับ Arale ค่ะ
お日様ニカニカ、豚さんほうほききょう。みんな集まれペンギン村に。どんなことが起こるかな。それゆけいしししお楽しみ。遊ぼう遊ぼうあられちゃん。うんしょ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 しょずんたかたったんたん。カジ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  Gacchan も面白爆弾打ち明けろ。お空は青々、博士はえへんへん。みんな集まれお祭りだ。宇宙の果てから飛び入りさ。
ไม่ทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลจาก ดีแทค
รู้สึกดีใจมากครับ ครับผม ขอขอบคุณ ดีแทค มากนะครับ ที่มีโอกาสดีๆให้กับผม
ก็ดีใจอะครับ กลัวแบบว่า ก็บางคนเขาก็บอกโอ๊ยมันจริงหรือเปล่ากลัวโดนหลอกเงี้ยมาถึงมันก็จริงอะ ไม่ได้โกหกอะไร ขอขอบคุณ Happy ดี แท็ก ที่จัดกิจกรรมดีๆสำหรับวันนี้ให้พวกผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลจาก Happy ดีแทค ค่ะ
ดีใจมากค่ะ ขอขอบคุณกับแฮปปี้ดีแทคที่มีกิจกรรมดีๆให้อย่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ